สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะ ป้าโมนาก็ขอคุยต่อเลยนะคะ คุยต่อเรื่องคุณตาโมนาขอ ขอใช้สรรพนามว่าเป็นคุณตานะคะ คุณตาเดนมาร์กที่ไปอยู่ที่ไปเที่ยวประเทศไทยแล้วเสียชีวิตนะคะ ตอนนี้เราดำเนินการหรือว่า ทำอะไรไปถึงไหนแล้วเนาะ โมนาไม่ได้เป็นญาติพี่น้องอะไรกับแกนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรเนาะเป็นแต่เพียงแต่ว่ามันแค่มีความรู้สึกว่า เขาเป็นคนเดนมาร์กหรือคนทุกคนทั่วโลกที่ไปประเทศไทย แล้วไปเจอเหตุการณ์นี้ แล้วไม่ใช่บ้านเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นอย่างเราพูดภาษาไทยเลยก็คือ ไม่ใช่บ้านพ่อบ้านแม่เรา แล้วมันเกิดปัญหาแบบนี้หรือมันเกิดอะอะไรอะไรแบบนี้เราเรา เราจะ เขาเรียกว่าเราจะแก้ไขหรือว่าเราจะดำเนินการต่อยังไง เพราะว่าทุกคนอ่ะบางทีมันช็อกนะคะ เหมือนกรณีโมนา โมนาก็เคยช็อกมาก่อน แล้วโมนามาอยู่ที่นี่ประเทศเดนมาร์ก แล้วสามีเสียชีวิต แล้วโมนาก็ เขาเรียกว่าโมนาจะทำยังไงต่อ ไม่มีใคร ถ้าถ้าไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วย ลุงโป๊ ถ้าไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเรานะคะเนาะลุงทำงานอยู่ข้างหลังนะคะ เอ่อ โมนาก็ได้รับข่าวร้ายเช้าวันเสาร์เอ้ยเช้าวันศุกร์ พอโมนาได้รับข่าวร้ายเช้าวันศุกร์โมนาก็ คิดว่าจะทำยังไงต่อ แต่โมนาก็รู้แล้วแหละว่าลูกชายแกไปถึงเมืองไทยแล้ว แล้วโมอ่าที่โมนาได้รับข่าว เพื่อนโมนาส่งมา เพื่อนโมนาไม่ได้เห็นโดยตรงนะคะ ว่าแกเป็นยังไง แต่คือเพื่อนของเพื่อนของอ่าเพื่อน ที่ทำงานอยู่ในจุดนั้นเขาก็เล่าให้เพื่อนฟัง เพราะว่าเราเราฝากจากเพื่อนของเรา แล้วเพื่อนของเราเขามีเพื่อนในในโรงพยาบาล เขาก็ เขาก็มาเล่าเล่าให้ฟังว่าอาการเป็นอย่างนี้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย วันพุธแกเริ่มแย่ วันพุธแกเริ่มแย่ พอมาวันศุกร์แกก็ไปนะคะ แกก็ไป แต่ดีลูกแก ลูกแกก็ไปถึงแล้วเนาะ พอหลังจากนั้นมาโมนา ได้รับข่าวโมนาก็ถามว่า คนที่ไปไปไปถึงไปเห็นแกคือใคร คนที่อยู่กับแกคือใคร แต่เพื่อนก็บอกว่าก็น่าจะเป็นชาวต่างชาติ เพื่อนพูดอย่างนี้นะคะ โมนาก็สันนิษฐานว่าเป็นลูกแกเนาะ หลังจากนั้นมาโมนาก็เลย เอ่อไปทำงานปกติของโมนา พอไปทำงานปกติสักแปดโมงเก้าโมงของที่นี่โมนาก็ส่งข้อความหาเพื่อน เพื่อนโมนาที่เขาขอความช่วยเหลือตั้งแต่ตอนแรกที่อยู่ที่เดนมาร์ก เพื่อนที่ทำงานนะคะ เพื่อนที่ทำงานมีมีเพื่อนที่ทำงานเป็นญาติเป็นญาติอะไรกับคนเสียชีวิตกับคุณตาที่เสียชีวิต ก็คือเพื่อนของโมนาเป็น น้องสะใภ้แกค่ะ เพื่อนของโมนาเป็นน้องสะใภ้ พอหลังจากนั้นโมนาก็ส่งข้อความหาเพื่อนคนนี้ หาน้องสะใภ้แก พอส่งข้อความหาปั๊บ เพื่อนเหมือนหูเขาเรียกว่าหูดับใช่ไหมคะ ฟังเราไม่รู้เรื่อง เหมือนเขาช็อกช็อกนิดนึง แล้วเขาก็วางสายเราไปบอก ขอแค่นี้นะเขาพูดเงี้ยขอแค่นี้นะโมนาก็โอเค พอขอแค่นี้ปั๊บโมนาก็เลยโอเค พอผ่านไปสักพักหนึ่งเขาโทรกลับมาหาโมนาเขาว่าเมื่อกี้เธอพูดว่าอะไร อืมโมนาก็บอกว่า ญาติเธอเสียชีวิตแล้วนะ โมนาก็เลยบอกเขาไปอย่างนี้ เขาก็ร้องไห้ พอเขาร้องไห้ฉันก็บอกว่า ฉันเข้าใจเธอ ฉันเข้าใจความรู้สึกโมนาก็พูดอย่างนี้ เพราะว่าเราเคยเจอมาแล้ว เอ่อหลังจากนี้มาโมนาก็บอกว่า เดี๋ยวฉันจะหาเบอร์ หาเบอร์เอ่อเบอร์รถแท็กซี่ หรือว่าเบอร์คนรู้จักที่หัวหินที่สามารถ service ผู้ชายลูกชายของแก ถ้าถ้าเขาต้องการนะคะ โมนาก็ วางสายจากเพื่อนโมนาก็โทรหาเพื่อนที่เมืองไทยอีกรอบหนึ่งแล้วก็หาหาหาเพื่อนที่ว่า เบอร์โทรศัพท์ส่วนมากเราจะคุยกันทาง เฟซบุ๊ก ใช่ไหมคะโมนาไม่มีเบอร์โทรศัพท์เพื่อน เอ่อเพื่อนเขาก็เลยส่งเบอร์โทรศัพท์น้องเข้ามาอีกทีนึงก็คือ ครอบครัวเพราะว่าเพื่อนโมนาเขาก็ทำงานปกติเขาก็ไม่มีเวลาไป service นะคะนอกจากครอบครัวเขาที่วิ่งรถอยู่แล้วแท็กซี่ในหัวหินนะคะใครสนใจก็บอกเนาะเดี๋ยวโมนาจะ แนะนำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าโมนาก็ชอบชอบโซนหัวหินหลังจากนั้นมาโมนาก็เลยเพื่อนโมนาน้องสะใภ้เขา เขาเขาอนุญาตให้โมนาไป search หาลูกชายเขาใน Facebook โมนาก็ไป search หาลูกชายเขาใน Facebook ว่าชื่ออะไรชื่ออะไรเพื่อนจะบอกมาแล้วว่าชื่ออะไรนามสกุลเหมือนกันอะไรเงี้ยโอเคโมนาก็ไป search หาผู้ชายคนนั้นลูกชายแกพอโมนา search หาลูกชายของแกเสร็จปั๊บ โมนาก็เขียนว่าเธออยู่ที่หัวหินใช่ไหม โมนาเขียนข้อความทิ้งไว้ แล้วเขากลับมาตอบว่าอ่าฉันชื่ออ่าโมนาก็บอกว่าฉันชื่ออนุธิดานะตามที่อ่า อ่า น้าสะใภ้เธอบอกอะไร ต่อเลยนะคะหลังจากที่ โมนาให้เบอร์โทรแกไปแล้วเนาะ เบอร์เบอร์โทรแม้กระทั่งเบอร์โทรแท็กซี่โมนาให้ไปแล้วนะแล้วแต่เขาจะใช้หรือไม่ใช้บริการเนาะเราเราไม่ไม่ไม่สามารถระบุตรงนั้นได้ แล้วแกก็ส่งข้อความมา กับโมนานะคะแกบอกว่า เอ่อ เขาต้องการอืมเขาต้องการขอบคุณเขาต้องการขอบคุณเพื่อนของโมนา เขาต้องการขอบคุณเพื่อนโมนาอยากขอบคุณมากๆและขอบคุณที่ที่ช่วยเหลือพ่อเขา โมนาก็คือ เราจะไม่ทำก่อนเราจะทำหลังหลังจากที่เขาพูดนะคะโมนาหลังจากที่เขาเขียนข้อความมาปั๊บฉันบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันขอถามเพื่อนฉันก่อนนะอะไรเงี้ยโมนาก็เลยส่งข้อความหาเพื่อนที่เป็นอ่าอ่า ที่เป็นอ่าอ่าเขาเรียกว่าผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลที่ที่โรงพยาบาลซานเปาโลนะคะโมนาก็ส่งข้อความไปหาเพื่อนเพื่อนก็ตอบโมนากลับมาว่า โมนาบอกว่าญาติพี่น้องเขาต้องการขอบคุณเธอโมนาก็บอกไปอย่างนี้นะคะคราวนี้เพื่อนโมนาก็ตอบมาว่าไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้วที่อยู่ที่โรงพยาบาลซานเปาโลอะไรที่ช่วยเหลือพวกเขาได้ ก็อยากจะช่วยเหลือช่วยเหลือกันเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยโมนาก็กลับไปตอบกับ ลูกชายของคุณตาว่า เพื่อนฉัน <laughs> เพื่อนฉันเขาบอกว่าไม่เป็นไร แค่ แค่ได้ได้ได้รับความได้รับคำขอบคุณแค่นี้ก็โอเคแล้วไม่เป็นไรมันเป็นหน้าที่ของพวกเขาโมนาก็ก็พูดไปตามนั้นเนาะ หลังจากนั้นนะโมนาก็มาคิดว่า ต่อไป step ต่อไป เขาก็ต้องเรียนรู้ของเขาส่วนเราก็ต้องเรียนรู้เพื่อ สำหรับตัวเราที่เดินสายฝอและสำหรับทุกๆคนที่เดินสายฝอและขอ ขอความรู้จากเพื่อนๆพี่ๆที่สายฝอที่อยู่ประเทศไทยนะคะที่อยู่ประเทศไทยเนาะอันนี้เป็นความรู้ของพวกเราละ คือจากชีวิตจริงที่เขาเขาเขาเป็นกันแล้วเขาผ่านกันเป็นยังไง แต่สำหรับโมนาที่อยู่ที่ต่างประเทศก็คือมันจะเป็นตาม step step ไปนะคะแต่สำหรับที่คนชาวต่างชาติที่ไปเสียชีวิตที่เมืองไทยโมนาก็อยากรู้ว่าที่เมืองไทยอ่ะเราต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะสำหรับที่โมนาคิดใครใครที่มีความคิดที่มากกว่านี้หรือว่าความรู้ที่มากกว่านี้ช่วยเขียนมาบอกโมนาหน่อยนะคะว่าเราต้องทำยังไงบ้างหนึ่งสำหรับตัวโมนาเองที่โมนาคิดว่าถ้าชาวต่างชาติ หรือว่าคู่ของเราไปเสียชีวิตที่ประเทศไทยไม่ว่าแต่กรณีใดๆทั้งสิ้นอย่างที่หนึ่ง ต้องมีใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลเนาะอย่างที่สองต้องไปแจ้งความใช่ไหมเอออย่างที่สามหลังจากที่เราแจ้งความแล้วเราต้องไปไปที่ ไปที่เขตหรืออำเภอนั้นๆที่เราเกิด เกิดเกิดการเสียชีวิตเนาะหลังจากนั้นแล้วเราต้องไปแจ้ง สถานทูตใช่หรือไม่เนาะถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมจากที่โมนาพูดมาช่วยเขียนแล้วก็ เป็นเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ให้โมนาได้รับรู้และได้เรียนรู้และได้ เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่เนาะเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่หรือเป็นส่วนหนึ่งในการ คิดไว้ใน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 หัวของเราถ้าเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าเราไม่รู้จะเป็นยังไงโมนาก็อยากมีความรู้ในส่วนนี้เพิ่มเพราะว่าชีวิตเราตอนนี้โมนาเดินสายฝอและอยู่ที่นี่ถ้าเกิดว่ากลับไปเป็นอะไรที่เมืองไทยเราต้องทำยังไงแต่สำหรับที่ถ้าอยู่ที่นี่ก็คือมันเป็นตาม step อย่างเรื่องเก่าของโมนาสองปีกว่าก็ยังมีเอกสารหรือว่ามีอีเมลมีประกันมาหาเรานะคะเนาะอันนี้ก็คือลุงทำงาน นะคะ ลุงเอามาให้ดูเนาะ ลุงยังทำงานอยู่ข้างหลังนะคะ โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็พูดมาเยอะแล้ว แล้วโมนาก็อยากอยากขอความช่วยเหลือก็คือ คอมเมนต์บอกมานะคะ ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับที่ว่าชาวต่างชาติไปเสียชีวิตที่ประเทศไทย เราต้องทำยังไงบ้างและดำเนินการยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือกรณีที่ว่าจะเผาที่นั่น หรือว่าจะเอาศพมา มันแตกต่างกันยังไงเนาะมันแตกต่างกันยังไงสำหรับที่เมืองไทยนะคะ ใครใครเคยมีประสบการณ์ตรงนี้ ช่วยเอามาแชร์แล้วก็แบ่งปันกันนะคะ วันนี้โมนาขอกล่าวคำว่า สวัสดี ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐสำหรับทุกๆคนนะคะ ถ้ามีแล้วเราก็ต้องรักษาเนาะตอนนี้โมนาก็รักษาอยู่เรื่อยๆสำหรับเรื่องของโมนา แม้กระทั่งที่โมนา ไปสแกนปอดครั้งที่สองนะคะ โมนาก็ยังรอผลอยู่ ส่วนนิ้วมือของโมนาก็คือหมอบอกว่าปกติ แต่โมเห็นไหมคะ สังเกตไหมคะ ตรงนี้มันจะเป็นใหญ่ๆตูนๆ แต่เขาบอกปกติก็คือเขารับรู้แล้ว ถ้าเขาบอกปกติเราก็ปกติก็แค่เราแค่บริหารนิ้วมือของเรา ในเมื่อถ้ามันเจ็บมันอะไรเราก็บริหารและดูดูกันต่อไป วันนี้โมนาขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของโมนาชีวิตเมียฝรั่งแบบบ้านๆที่เดนมาร์กค่ะ สวัสดีค่ะ